มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่ 216 หกปีที่พ้นผ่าน กู้ชิงงงงันวูบ จากนั้นอดหัวเราะมิได้ ชายหนุ่มแซ่หยวนยกแขนเสื้อขึ้นเช็ดดวงตา ศิษย์สำนักเขาเขียวอื่นร้องเรียกอย่างยิ้มแย้มว่า คำนับอาจารย์อา ศิษย์ค่ายสำนักอื่นก็หัวเราะออกมา เสียงหัวเราะอันเบิกบานหรรษา ดังสะท้อนสะท้านอยู่ในทุ่งหิมะ ขับไล่หมอกเย็นเยียบบนผนังผาไปไม่น้อย ศิษย์สำนักศูนย์กลางกลับครุ่นคิด เหตุใดไม่เห็นเงาร่างของศิษย์พี่ไปเจ้า ซั่งหวานซู่พุ่งปราดเข้าถ้ำ ขณะเฉียดผ่านข้างกายจิงจิ่วก็ประสานมือคารวะต่อเขา กู้ชิงเดินเข้าถ้ำ คุกเข่าโขกศีรษะต่อจิงจิ่วคราหนึ่ง จิงจิ่วกล่าวว่า ลุกขึ้น กู้ชิงผุดลุกขึ้น หันหน้าเข้าหาเขา พบว่าเขาซูบผอมกว่าการก่อน ต้องบังเกิดความตื่นตระหนกไม่น้อย หากว่าเป็นผู้บำเพ็ญเพียรธรรมดา ต่อให้ไม่เผชิญกับความเหน็บหนาวจนแข็งตัวตาย การตัดขาดจากทางโลกถึง6 ปี ก็เป็นปัญหาสำหรับเขา กู้ชิงทราบว่า อาจารย์ตนเองไม่รับประทานอาหารเช่นชาวโลก แต่นั้นเลยยอมอดอาหารเป็นเวลานานได้ เขากวาดตาไปยังเสื้อผ้าของจิงจิว ต้องบังเกิดความตื่นตระหนกอีกครา ชุดขาวที่มาจากยอดเขาสุดปลายเทพ สามารถป้องกันน้ำอัคคี ต่อให้เป็นกระบี่บินธรรมดาก็ยากฟันขาดได้ แต่ตอนนี้เสียหายหนัก ตามชายขอบล้วนมีรอยแตก หวนนึกถึงหมอกเย็นเยียบน่ากลัวถึงเพียงนี้6 ปีนี้ 6 ปีนี้เขาผ่านมาได้ยังไง กู้ชิงไม่ขบคิดมากความ แม้ทราบว่าเป็นการล่วงเกิน ยังใช้วิทยานกระบี่ตรวจสอบร่างของจิงจิว ต้องบังเกิดความตื่นตระหนกกว่าเดิม พลังกระบี่ของจิงจิวแทบเหือดหายสิ้น ร่างกายอ่อนล้าจนถึงที่สุด กู้ชิงรีบสะอึกเข้าไป กุมมือของจิงจิวเอาไว้ เขาความจริงคิดถามว่าเมื่อได้ยินเสียงของพวกเขา เหตุใดท่านไม่ใช้กระบี่ไม่คำนึงฟันก้อนหิน แต่ทนฟังเสียงอึกทึกวุ่นวายเช่นนั้น หรือว่าการนอนดูอยู่บนเก้าอี้ไม้ไผ่เป็นภาพที่น่าดู ตอนนี้เขาค่อยทราบว่า จิงจิวไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ กู้ชิงร้องบอกเบาๆว่า ยาเม็ดหญ้าวิเศษ ชายหนุ่มแซ่หยวนเข้าถ้ำมาตั้งแต่แรก พอฟังรีบล้วงยาเม็ดออกมา จิงจิวรับยาเม็ดมากลืนกินลงไป มองดูสีหน้าอันร้อนรุ่มลนลานของทั้งสอง บังเกิดความตื้นตันใจอยู่บ้าง คิดบอกกล่าวว่า ตนเองไม่ได้เป็นอะไร ภายในถ้ำพลันบังเกิดเสียงอุทานดังขึ้น กู้ชิงกับชายหนุ่มแซ่หยวนหมุนตัวไป ถูกภาพที่พบเห็นสะกดจนตะลึงลาน ภายในถ้ำด้านที่ติดกับผนังผา มีหนังฟอกที่กึ่งโปร่งใสชั้นหนึ่ง มีขนาดใหญ่โต ดูจากลวดลายสมเป็นซากของหนอนหิมะที่แห้งกรังแล้ว หลังจากแห้งกรังยังมีขนาดใหญ่โตถึงเพียงนี้ อย่างนั้นตอนที่หนอนหิมะยังมีชีวิตอยู่ สมควรมีสภาพน่ากลัวถึงเพียงไหน แต่ที่เหล่าศิษย์สำนักศูนย์กลางส่งเสียงร้องอุทานไม่ใช่หนอนหิมะ หากแต่เป็นวัตถุสิ่งของที่มุมถ้ำ นั่นเป็นวัตถุสิ่งของที่คล้ายรังไหม ถักทอจากเส้นใยอันละเอียดอันนับไม่ถ้วน คล้ายทองคล้ายหยก ต่อให้เพ่งกระแสจิตตรวจสอบก็ดูไม่ออกว่าเป็นวัตถุใด เมื่อมองลอดผ่านเส้นสายใยไหมอันเล็กละเอียดเข้าไป พบว่าในรังไหมมีเงาร่างสายหนึ่งอยู่ในท่านั่งขัดสมาธิ คล้ายกำลังโคจรพลัง นี่ไม่ใช่ศิษย์พี่ไปเจ้าที่สำนักศูนย์กลางเฝ้าค้นหา ยังจะเป็นผู้ใดได้ สภาพของไปเจ้าตอนนี้ผิดปกติวิสัยอยู่บ้าง คล้ายกำลังฝึกวิชาพิเศษเฉพาะอันใด ซั่งหวานซู่และเหล่าศิษย์สำนักศูนย์กลางย่อมไม่กล้าเคลื่อนไหวโดยพละการ ไม่กล้าใช้ของวิเศษออก เพียงให้ศิษย์คนหนึ่งทดลองใช้กระสวยตัดทอง ดูว่าตัดเส้นใยขาดหรือไม่ มิคาด เส้นใยที่คล้ายทองคล้ายหยกไม่ขาด แต่กระสวยตัดทองกลับเกิดรอยปิกแตกเส้นหนึ่ง ต้องส่งเสียงร้องอุทานออกมา ศิษย์สำนักศูนย์กลางหันมาทางจิงจิว เขาเป็นคนเดียวที่ทราบว่านี่เป็นเรื่องราวใด จิงจิวกล่าวว่าไม่เป็นไร2 วันให้หลังจะออกมาได้ ซั่งหวานสู้และพวกพอฟังค่อยคลายใจลง แต่ยังไม่สบายใจอยู่บ้าง รีบส่งข่าวถึงเมืองสีขาว ขณะเดียวกันก่อตั้งขบวนพยุหะที่ปากถ้ำ เพิ่มการระวังป้องกัน ศิษย์สำนักศูนย์กลางยังอธิบายบอกกล่าวต่อศิษย์ของค่ายสำนักอื่น ทั้งแสดงความขอบคุณ แต่ไม่ได้บอกเล่าสภาพการโดยละเอียด เหล่าผู้บำเพ็ญเพียรอายุเยาว์ย่อมเข้าใจ ทั้งขันอาสารับหน้าที่ลาดตระเวนตรวจตราอยู่รอบนอก ถงหลูยังคงอยู่ที่ห่างไป มองดูผนังถ้ำที่หลังหลุมบ่อนั้น จิตใจยิ่งมายิ่งสับสนว้าวุ่น กู้ชิงในถ้ำศิลาพบว่ากระบี่เหล็กยังลุกไหม้ รีบกล่าวกระตุ้นเตือนต่อจิงจิว จิงจิวค่อยถ่ายทอดความคิด ดับเปลวไฟบนกระบี่เหล็กไป หลังจากลุกไหม้เป็นเวลา6 ปี เขาคุ้นกับการยึดถือกระบี่เหล็กเป็นคบไฟ ถึงกับเห็นว่ากระบี่เหล็กสมควรเป็นเช่นนี้ ยามนี้เขาค่อยนึกออกว่า ตัวกระบี่เหล็กหามีเปลวไฟไม่ ที่นอกถ้ำปรากฏลมพัดเข้ามา เขาค่อยทราบว่าลมทั้งหมดไม่ได้เหน็บหนาวถึงเพียงนั้น หลังจากนึกถึงเรื่องเหล่านี้ เขาค่อยม้อยหลับไป กู้ชิงกับชายหนุ่มแซ่หยวนเฝ้าอยู่ข้างกาย ไม่ห่างเหินแม้สักก้าวเดียว ไม่ทราบเป็นเพราะฤทธิ์ยาของยาเม็ดหญ้าวิเศษ หรือว่าหมอกเย็นเยียบหลีกลี้ สีหน้าของจิงจิ่วค่อยแดงเรื่อขึ้น เมื่อวิกาลคล้อยดึกเขาค่อยตื่นขึ้นมา พบว่ารอบข้างไม่ได้เงียบวังเวงเช่น6 ปีที่ผ่านมา หากเพิ่มเสียงซุบซิบสนทนากัน เขาเพ่งมองร่างกายของตนเอง แน่ใจว่าไม่เป็นอะไร ค่อยลุกขึ้นจากเก้าอี้ไม้ไผ่ เดินออกจากถ้ำ กู้ชิงกับชายหนุ่มแซ่หยวนก็อ่อนเพลีย นั่งพิงเก้าอี้ไม้ไผ่หลับสมงก พอได้ยินเสียงความเคลื่อนไหว ค่อยตื่นขึ้น พากันลุกขึ้น จิงจิวกล่าวว่า พวกท่านอยู่ในที่นี้ไม่ต้องไปไกล ข้าพเจ้าเพียงออกไปยืดเส้นยืดสาย กู้ชิงไหนเลยยินยอม รีบประคองแขนของเขา มองดูศิษย์สำนักเขาเขียวภายในถ้ำ ลดซุ้มเสียงเบาลงกล่าวว่า อาจารย์ พลังกระบี่ของท่านแทบเหือดหายสิ้นแล้ว จิงจิวกล่าวว่า ที่แล้วมาก็เป็นเช่นนี้ หาเป็นไรไม่ ที่เขากล่าวเป็นความจริง หมอกเย็นเยียบนั้นส่งผลให้การโคจรหมุนเวียนของวัตถุเรื่องราวของฟ้าดิน กลายเป็นเชื่องช้าลง แม้แต่พลังธาตุของฟ้าดินก็คล้ายผนึกแข็งตัว ยากจะสูดเข้าไปได้ เขาคำนวณอย่างชัดแจ้ง ขณะที่หมอกเย็นเยียบหนาหนักถึงที่สุด ระดับความเร็วของพลังธาตุของฟ้าดินภายในถ้ำที่สูดเข้าไป คงเหลือไม่ถึงเศษ3 ส่วน 100ของเวลาปกติ เขาต้องใช้ไฟกระบี่รักษาความอบอุ่นภายในถ้ำ จึงสิ้นเปลืองพลังปราณอย่างมาก ไม่สามารถฟื้นฟูพลังปราณได้ ถือว่าฟื้นฟูมากน้อยเท่าใดก็ใช้ออกเท่านั้น หมายความว่าพลังปราณของเขาไม่เคยเต็มเปี่ยมมาก่อน ถึงกับกล่าวได้ว่ายากจะโคจรหมุนเวียนเช่นยามปกติ ร่างกายของเขาเปลี่ยนเป็นอ่อนแอ ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับหมอกเย็นเยียบ เนื่องเพราะทุกประการเปลี่ยนเป็นเชื่องช้าลง แต่ว่านี่ไม่เป็นไร ขอเพียงยืดเส้นยืดสายสักคราจะค่อยๆดีขึ้น กู้ชิงยังไม่ไว้วางใจ ไม่ว่ายังไงก็ไม่ยอมให้จิงจิวออกไปเดินเล่นยามวิกาล จิงจิวได้แต่ให้เขาติดตามตนเอง กู้ชิงปลายตาบอกใบ้ชายหนุ่มแซ่หยวน เฝ้าอยู่ในถ้ำ ส่วนตนเองประคองจิงจิ๋วเดินออกจากถ้ำ ศิษย์สำนักศูนย์กลางหลายคน เฝ้าขบวนพยุหะอยู่นอกถ้ำ พอเห็นจิงจิ๋วก็พากันลุกขึ้นคารวะ กู้ชิงประคองจิงจิ๋วข้ามหลุมที่ขุดเจาะขึ้น มาถึงทุ่งหิมะ เหล่าผู้บำเพ็ญเพียรอายุเยาว์ที่เข้าร่วมช่วงชิงทางมรรควิถีพอเห็นพวกเขาก็พากันผุดลุกขึ้น นี่เป็นการแสดงความเคารพต่อจิงจิ๋ว อย่าเพิ่งเอ่ยถึงเรื่องราวที่โล่ไหวหนันบอกเล่าออกมา เพียงดูจากการที่เขาสามารถใช้ชีวิตอยู่ในหมอกเย็นเยียบอันน่ากลัวถึง6 ปี ก็คู่ควรรับการคารวะจากผู้คน ที่สร้างความสะท้านสะเทือนแก่ทั้งหมดก็คือ จิงจิวหลังจากได้รับความช่วยเหลือออกมา ยังสงบนิ่งถึงเพียงนี้ คล้ายกับเห็นซึ้งชืดชาต่อภัยอันตรายทั้งหมด จิตใจเช่นนี้ ไหนเลยไม่น่าเคารพเลื่อมใสได้ ที่พวกเขาไม่ทราบก็คือ จิงจิวคุ้นชินกับชีวิตที่ตัดขาดจากโลกภายนอก แต่ไม่สามารถปรับตัวต่อความครึกครื้นในคืนนี้ เมื่อออกมาระยะทางหนึ่ง ทั้งใกล้ไกลไม่มีคนนอก เมฆดำก็สลายคลาย ประกายดาวสาดแสงลงมา พื้นดินขาวโพลนสะดุดตา จิงจิวกวาดมองกู้ชิงแวบหนึ่ง กู้ชิงทราบว่าผู้อาวุโสของค่ายสำนักต่างๆ จะมาถึงโดยเร็ว ต้องแข่งกับเวลาบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น อาจารย์จะได้ไม่วิเคราะห์ผิดพลาดไป ก่อนอื่นเขาใช้ถ้อยคำที่รวบรัด บอกเล่าเรื่องราวที่โล่ไหวหนันบ่งบอกบรรยายออกมาเที่ยวหนึ่ง จิงจิวพอฟังจบก็กล่าวว่า ไม่จริง